ว่าเฮ ไม่เคยคิดมาก่อนเลยนะคะ ว่าตัวเองจะเป็นคนขี้บ่นขี้โมขี้ชักถกได้ถึงขนาดเนี้ยจนว่าวันหนึ่งได้มาสัมผัสกับคำว่า การเป็นเมีย การเป็นแม่ แม่โอ้ยแม่เจ้าพระคุณเออพอได้มาสัมผัสถึง มันดูจึงตึงรถประตั้มประจงประไอ้ รูรูมัดเลยอะค่ะ รูถูกรถเลย โอ้แล้วใจมันเป็นปดี วันนี้ใช่ปนีเมื่อก่อนไม่เลยนะ ไม่เคยขี้โมไม่เคยขี้ด่าไม่เคยขี้จักตก จนว่าได้มาเจอ คนที่เรียกว่าผัวกับลูกและได้มาอยู่ในสถานะก็เมียและก็แม่แม่โอ้ยจัดไม่ให้ว่าไม่ด่าไม่โมได้ปรือนะคะเล่จ้าภาพเตละวันโกนตานูไปเล่ตานุล่างบ้านนุโดชาผ้าตั้งไว้ให้เร็วกางเกงไม่ทอดปลอกโยนไว้นอกชาค่ะถ้วยถ้วยเกงมีโคมไหมเทยไม่ค่ะ ไม่ตั้งในโคม โรถ้วยเกงเขาตั้งไว้ตั้งไว้ตามรายทาง <laughs> นะ มันชุดยอดจริงๆ